พี่ก็จะรัก เพียงจินดารัตน์คนเดียว จะไม่นอกใจแล้วก็จะไม่มีใครอยู่คู่กับเมียพี่แบบนี้ตลอดไปเลย
พี่จ๊ะแต่ว่าวันนี้ ฉันได้รับคำสั่งด่วนจากองค์ จตุรงค์ให้ฉันไปขึ้นเฝ้าถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันคงจะกลับบ้านช้านะจ๊ะ
ไปทำธุระไปทำงานของจินดารัตน์เถอะ เดี๋ยวพี่จะอยู่เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านเอง
ฉันรีบกลับนะ
ทั้งสองล่ำลาไปทำหน้าที่
อย่าลืมใส่แมสไปด้วยนะเฟสชิลด์เตรียมไว้แอลกอฮอล์เจล
จ้าจะไม่กลัวใครไม่กลัวคุณพี่อะไรจ๊ะ
นี่ชีวิตรักของทั้งสองคือช่วง จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ติดตามรับชมครับ ฉากนี้นะครับอบอยธนูเพชรครับ รับบทบาทเป็น จตุโรราเมศครับ โอสนาภา เอกไก่แก้ว โยนาสุดที่รักครับ
องค์จตุรงค์ ราเมศ ตอนนี้เกิดเหตุปัญหา ไอ้คนชั่ว ต่ำช้า มาสร้างปัญหา เสียหาย
กระหม่อมขุนฤทธิ์หรือชา ขออารักขา ตามเสด็จ องค์จตุรงค์ราเมศ ไม่ว่าเสด็จ ไปไหน
ในนามแม่นม อังกา ก็พอจะทราบปัญหา เป็นห่วงแต่องค์ธิดา จะเกิดปัญหารุกไล่
จะขอกอบกู้เพียงผู้ข้า แม้นดินกบหน้า ไม่หนี หากเสื้อตานินหินนิ่ง แม้จะเป็นผีแพ้พ่าย
พระได้ประกาศ หากฆาตกร ข้าพระพัดสอน เมียสาว ได้ประกาศ หากฆาตกร ข้าพระพัดสอน เมียสาว หัวใจคุ้มคลั่งยังไม่เห็นข่าว กลัวลูกและเรา โชคร้าย จะทำชะไหน อย่างไรแล้วหนอ เกรงว่าลูกพ่อ มีภัย คุณฤทธิ์ลือชา แม่นมอังกา
เพคะ
เชิญรักขึ้นเฝ้า
และทหารคู่พระไทยด้วยข้าจตุรงค์ราเมศ
สวัสดีค่ะ เรียกหม่อมฉันขึ้นเฝ้า
มาแล้วหรือพี่นางจินดารัตน์
มีธุระอะไรหรือเปล่าไหมคะ
ณด้วยยามนี้ ตั้งแต่ประภัสสร ราณีเทียบพระที่ ถูกรอบองค์พระชนไป ข้าพเจ้านอนคิดทุกค่ำทุกคืน ว่ายังหาฆาตกรไม่ได้ ตอนนี้หม่อมฉัน อยากจะลี้ภัยกลับเข้าสู่บ้านเกิดเมืองนอน เพื่อปกป้องชีวิตพระธิดา และชีวิตก้าวหม่อมฉัน ก็หมายใจเหลือเกิน ที่จะปรึกษาหารือกับทุกๆคนเข้าไว้
ฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความคิดเห็นว่าการที่พระองค์จะลี้ภัยไปสู่แผ่นดินวิธัญญานครซึ่งเป็นแผ่นดินของพระองค์นั้น หม่อมฉันเห็นสมควร เพราะฆาตกรที่หมายจะเอาชีวิต หม่อมฉันมีความคิดเห็นว่าเขาไม่ได้หมายจะเอาชีวิตองค์หญิงประภัสสรแต่เขาคงจะตั้งใจหมายจะเอาชีวิตองค์จตุรงค์เป็นแน่ แต่ด้วยองค์ประภัสสรรับเคราะห์แทน จึงต้องเกิดความสูญเสียในครั้งนี้ ครั้งนี้ฆาตกรต้องเป็นคนในหาใช่คนนอกไม่
ดังแม่นมกล่าว ฆาตกรคือคนใน หากมาดแม้นเรายังจับฆาตกรไม่ได้ แล้วจะให้ข้าพเจ้า นิ่งนอนใจได้เยี่ยงใด คุณฤทธิ์ลือชา
พระเจ้าค่ะ
ท่านว่าอะไรบ้าง
ขอเดชะฝ่าบาท กระหม่อมมีความคิดเห็นว่าถ้าหากแม้นว่าพระองค์จะเสด็จกลับแผ่นดิน ไม่ควรมีกองเกียรติยศไปพระเจ้าค่ะ เราควรปลอมตัวเป็นคนธรรมดาเพื่อที่ไอ้คนร้าย มันจะได้ไม่รู้ว่าเราคือใครจะได้คิดร้ายเราไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ
พระพี่นาง ในฐานะที่พระพี่นางนั้น เป็นพี่สาวของประภัสสร และเป็นบุคคลที่ข้าพเจ้า ไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด และแม่นมอังกา
เพคะ
ข้าตัดสินใจแล้ว ว่าจะเดินทางกลับเข้าสู่แผ่นดินวิทัญญา เมื่อคืนนี้ ข้ารู้สึกไม่ค่อยสู้ดีนัก เกรงว่าพระธิดาของข้าพเจ้า จะมีภัยต้องพลัดพรากจากกัน ข้าพเจ้าจึงเอาเหล็กแหลม ลนไฟ
พระช่วย
แล้วสักบนไปที่ไหล่ซ้าย ว่าปิ่นลักราเมศ
มันจะไม่รุนแรงเกินไปหรือเพคะ
หากวันหนึ่งวันใด โชคชะตาทำให้เราทั้งสองต้องพลัดพราก หรือทุกคนในสถานที่แห่งนี้ ก็จะได้รู้ ว่าบุคคลคนใดที่มีรอยสักปิ่นรักราเมศ บุคคลคนนั้น คือรัชทายาทของเรา
หญิงน้อย ทำพิษบาดแผลไหวหรอ
พระพี่นาง หม่อมชั้นล่างใบพินัยกรรม อยู่ณตำหนักส่วนพระองค์หม่อมชั้นขอฝากใบพินัยกรรมนี้ด้วย
นี่
ถ้ายามใด จับไอ้กบฏได้ไอ้ฆาตกรได้ หม่อมฉันจะกลับมาที่นี่อีกครา
เจ้าก็ไปเพียงไม่นานทำไมเล่าต้องเอาพินัยกรรมไว้กับพี่ เจ้านำไปด้วยไม่ดีหรอ
พระพี่นางพระเจ้าค่ะ แผ่นดินนี้พระพี่นางไว้ใจมากที่สุด เก็บใบพินัยกรรมนี้เอาไว้ มีโอกาสเราคงจะได้พบกัน
ขอให้เจ้าโชคดีนะ
แม่นม
หม่อมฉันอยากจะตามเสด็จไปด้วยแต่ก็ห่วงองค์หญิงประภัสสรเพราะว่าไม่รู้ว่าภัยจะเกิดกับ องค์หญิงจินดารัตน์หรือเปล่าฉะนั้นแล้วหม่อมฉันจะขออยู่ดูแลองค์หญิงจินดารัตน์ที่นี่นะเพคะ
ถูกแล้วแม่นม อยากให้แม่นมอยู่ที่นี่ คอยเป็นหูเป็นตาให้กับหม่อมฉัน หากมาดแม้นมีอะไร ให้แม่นมส่งข่าวทันที
ฝากด้วยนะคุณฤทธิ์ลือชา
ขอให้พวกเจ้าโชคดีนะ
เดินทางเถิด
ไปด้วยนะลูกนะ ไปดูแลพระองค์ท่านด้วย
จตุราเมศพระราชาได้เสด็จสู่วิทยานคร
โชคดีนะ
แต่ก็ห่วงราชธิดาและราชวังจึงวางแผนสักไหล่ของ ราชธิดาไว้